วันนี้อยู่กับเมนูอะไรครับผมเมนู
ผัดเผ็ดหมูป่าใส่ลิ้นครับ
สูตรสูตรไหนสูตร
สูตรยั่งยืน
สูตรยั่งยืนครับ <laughs> ผัดเผ็ดหมูป่าสูตรยั่งยืน
เออ นี่
นี่ครับเครื่องเคียงเครื่องผัดครับผม นี่คือขั้นตอนกำลังผัดครับผม ผัดแข็งไอ้ผัดหมูป่า กับลิ้นลิ้นหมู โดยเชฟเดี๋ยวเชฟอยู่ครับเชฟอยู่ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย อ่าของแท้ครับของแท้ เชฟจาก ศรีสะเกษ แอล เอ <laughs> ผสมกัน นี่กลิ่นหอมกำลังขึ้นครับผมกลิ่นกำลังขึ้น คั่วไปผัดไปครับผม นี่ครับเชฟ ต้องไปเอารายการซูเปอร์เทนหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้กำลังผัดอยู่ครับผมกำลังคั่ว เนื้อกำลังสุก อีกสักสิบนาที ก็อาจกันเป็นได้ปรุงรสใส่ผัก สีสันครับผม หมูป่ากับลิ้น มาถึงขั้นตอนการใส่ผัก <coughs> แล้วก็ใส่มะเขือลงไปครับผม นี่ครับผมสีสัน น่ารับประทาน กับข้าวเย็นนี้ครับผม ใส่ซอส ฝาเหลือง ซอสหอย น้ำมันหอย
ไปเรื่อย
ผัดไปเรื่อยๆครับผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ โดยเชฟจาก แอล เอ ครับผมเมนู ผัดหมูป่าครับผม ผัดหมูป่า เชฟตัวน้อย จาก แอล เอ ครับผม เชฟจาก แอล เอ สั่งตรงมาจาก แอล เอ เลย แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปครับผมผงนัว
เป็นผู้หญิงไง
ผงนัวผงนัว
เริ่มอยากกัน
นี่ครับผงนัวสุดเด็ดของมันนะผงนัวครับผม กลิ่นกลิ่นเริ่มมาขึ้นแล้วครับ กลิ่นเริ่มขึ้นแล้วเตะจมูกแล้วกลิ่นเริ่มเตะจมูกแล้ว เสร็จแล้วครับเมนู ผัดหมูป่า ผัดหมูป่าครับผม กับข้าวเย็นนี้ครับผม ชิมยังครับชิมยัง เชฟชิมหน่อยเชฟ
สุดแล้วคุณแล้วพี่คุณ ตักแล้วสุดยอด
สุดยอดครับผมสุดยอด นี่ครับกลิ่นหอมหุยหุย โอ้ย ตกเรากลิ่นหอมหุยหุย โอ้โหนี่ครับสีสัน น่ารับประทาน นี่กลิ่นโชย
เราอยู่เยอะมาก
เสร็จครับเมนู ผัดเผ็ดหมูป่า
พี่เจ็บกินไหมนาย
เอามันไม่ติดนะ
จะทำนะนี่ช้อนอยู่นี่
ผัดเผ็ดหมูป่าครับผม
ก็ยังว่าไอ้ซ้ำ
พี่เจ๊ตามกันเลยเยอะแยะเลย
บ้าน ปุ๊กแกให้ผู้ใดเข่าก็ได้
แล้วก็มีมะม่วง
ใช่ไหม
กับข้าวเย็นนี้ครับผม